สีแดงมันพร้อมกัน นั่นนั่นได้เลยบ่ เออ โอ้ยเอาเลยไปสัตว์
ค่ะก่อนมื้อหน้ามื้อรุ่นใหม่เด้อ แม่ค้าโสดวะ สบายดีสบายดีเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะ ฝากทักทายสบายดีมื้อนี้บ่เตอพาทุกคนมาเบิ่ง งานแข่งเรือเนาะ อยู่บ้านปากป้อง เมืองปากซองเฮา แข่งกับประสาทเฮาเนาะ
เอาแล้วก็บิน
เอาแล้วเอาแล้วไปโลด บรรยากาศคือคนหลายเติบไปพี่ก่อนเด้อ ไปพี่ก่อน
ย่างย่างน้อยพี่เท่
บรรยากาศครับประมาณนี้ บรรยากาศผู้สาวหลายเนาะ นี่ทุกบอร์ด สีเขียวชนะ
สะดวกใช้เสื้อจังซี่เนาะกระเพาะประสาทขึ้นสู่กันต้นลงต่อ ขึ้นกันเพื่อนลงต่อวิ่งเวียนแล้วเด้อพี่น้องเนาะกระเพาะประสาทขึ้นเนาะการชี้เขาเจ้าชีวิตที่ไหนสะดวกไหนเนาะกระเพาะประสาทเนาะความมันแห้งมันนั่นกระเพาะประสาทมันทำให้คนกันพ่อเนาะ วิ่งเวียนขึ้น
ตอนนี้ก็จะไปเบิ่งมวยเนาะทุกคนเนาะ เป็นเป็นมวยนะ มวยน้ำเขากำลังสกกันแล้วเนาะ เฮาบ่ทันได้ไปหอดซ้ำ ฮ้อนเนาะ ฮ้อนเติบเนาะ
บอกไว้เราต้องเรียนผม
บรรยากาศก็ คึกคืนแหน่น้อยหนึง
เรียนทำ
สาวก็หลาย หลายโพดผู้สาวนี่ สาว ไวไวไว
แล้วก็หาอันที่หาโล เออจะได้สูงครับ
กรรมการนางร้อยเนี่ย
อ่าพัฒนากรรมการนี่
ทางหน้ากรรมการนางร้อยเนี่ย ทางหน้าผามไส้กรรมการนางร้อย
ขาเราขาเมียเด้อ เยี่ยมเด้อ
เอา
ผู้สวยเป็นการ
จับสลากเอาจับสล เอาเอาเรื่อง อ่าหรือว่าตัดสลากเอาเรื่องเรื่องอย่างไรไม่แล้วเลยก็สุดแล้วแต่กรรมการเด้อ
แล้วมันก็อยากเข้าไปอยู่ในในเลยนะ
เอาไปยกที่สามนี่พอดี
อ่าขอความร่วมมือนะเนาะสำหรับอ่าคณะ
อ่าคณะปัก
อ่ากองเชียร์เนาะที่เข้ามาอยู่ในเขตความใช้ของคณะกรรมการเนาะให้ยับออกให้แน่เนาะถ้าบ่ยับออกก็ให้นั่งลงเนาะขอความร่วมมือแน่เนาะ
กันเสีย ค่อยๆยับเขาเด้อ
อ่ายับเข่าไม่ยับออกเนาะถ้าสักยับลงน้ำก็เพราะว่าแต่ว่าต้องในนั่งในอยู่น้ำนะ
มาในยกสามมาในยกสามยกตัดสิน
เอาสนามยกที่สามระหว่าง
ยับเขาใกล้ๆยับเขาใกล้ๆอีก แล้วเขาที่ซิดกันใกล้ๆกัน
ยกตัดสินแล้ว
แล้วเขาอีกแล้วเขาอีก
หลักกีฬาเตรียมพร้อม แต่สำหรับกีฬามวยน้ำยังหับลงทะเบียนอยู่เสมอ
การกีฬามวยน้ำเนาะ
เอาขาถอนเมียนเอาขาถอนเมียน
ควรจะครับ ยกขันต้นไปด้วย
โอ้ถือว่าสนะคะแนนแล้วเนาะถือว่าคู่ทวิตมีผู้ชนะเอาที่ทิ้งแล้วผู้นี้ อ่าถือว่าสามารถยังจัดได้อีกคู่คู่หนึ่งเนาะสามารถจัดได้อีกคู่หนึ่ง
มาติดตามชมกันเชียร์
บรรยากาศประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ
ในรอบนี้
บรรยากาศ บ่ฮ้อนบ่
นี่รอบนี้พบกับ
ฮ้อนบ่
สาวหนุ่มบ้านทุ่งว่า
โอ้คนหลายเติบเนาะ มื้อนี้ก็ว่าคนหลาย ตอนนี้ยังว่ายังคู่หนึ่งเนาะมวย
ไปมาแล้ว เอาเรือเสมอกันเสมอตัวเสมอกันเสมอตัวเอาไปฝากกันนะตัวที่ไหนพี่น้องเอ้ย ยังเสมอกันเสมอเกินยังเสมอกันเสมอเกินไม่น้อยยังเสมอน้อยยังเสมอยังบ่ทันดูยังบ่ยังยังยังหนึ่งห้าเกสอง เดี๋ยว
โอ้บรรยากาศโคตรร้อนทุกคนเลย
สีขาวสมศาสตร์เลย เนาะ
ฮะ
สีขาวจนได้ว่าได้พักผ่อนมันไม่แห้ง
เมื่อยเมื่อยสีขาวเมื่อย
เอากู้ไปนี่แม่งสิเฮ็ดเต็มที่ เอาไว้สีแดงเนาะ สีแดงสมาแข็งแข็งแห้งแกก็ดอก สีขาวมันบ่พร้อมกันเนาะสีขาวเนาะ สีแดงมันพร้อมกันแต่ว่า ตามมาคือเต็มที่แล้วคนว่าเต็มที่แล้ว
เมิดบ่เนี่ย เมิดนี่คู่เดียวเนี่ย
สีฟ้าชนะนะหอบเลย อันนี้ โอ้เป็นน้ำเฮาเสีย สีฟ้าชนะ ทางนี้โฆษณาก็ว่าสิโฆษณาตั้งเหือสีสีเขียวเสือ ทรงแดงก็ว่าสิโฆษณา โอ้ยสีเหลืองคักกว่าได้นี่ สีเหลืองคักกว่าได้นี่ตัวงาม เออ เออจากกว่าได้ เอาสีเหลืองมาหันเสียเสียเสียสีเหลืองมา สีเหลืองเหรอ สีเหลืองจากกว่าอยู่ เออไว้บ่ เนี่ยแต่ว่าสิหมดแห้งก่อน สีเหลืองสีเหลืองเอา อ้าวสีเหลืองอีหลีได้ดิ สีเหลือง เสื้อผ้าเอาผ้าหมู่เลยก่อน
เสื้อผ้าไปใส่ปะ
เสื้อผ้าหนาวเนี่ย
ไปกันหนาวที่บาทนี่
ผู้สาลาย เสื้อผ้าไว้ตึงใจ มื้อนี้ก็บ่ได้มากับไผเนาะมาครับ เตอเปื้อนฝุ่นเนาะ ยูทูบเบอร์เนาะ
เออขี่กันยูทูบเบอร์เหี้ยเนี่ย
เออมื้อนี้ก็มาครับ
น้ำเนาะ
เลยแม่นนะ
อืม
เออ
เป็นอีหยังล่ะเนาะ กำหนดมันน่ะสามซองดีแจบเนาะในสุดหนึ่ง เอาเขามาถามเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อเขามาถามเบิ่งได้เนาะเป็นกระเพาะกระเพาะบ่เป็นปวดเป็นมื่นบ่เนาะ อ่านัดไปตีนไปมือเฮากระดูกทับเส้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าถามได้เด้ออีพ่ออีแม่เฮาสิกลับเพื่อนนะบ่ เป็นกระเพาะบ่แม่เป็นอีหยังบ่ประดงบ่เป็นปวดเป็นมึนบ่ เนาะกำผ้ากระบอกเขาล็อกอยู่เนอในมือในตีนเฮามาโหลดเนาะ
ไป
เป็นปัวให้หายขาดอดีได้เนาะ เออมีสื่อมีแถมเนาะ
ยังยังมาทัน
เออครับต้นนั้นเป็นต้นนี้โหลด
อันนี้ก็จะเป็นบ้านปากบ่องเนาะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นงานแข่งเรือ ย่างเลาะเนาะสองคนกับหมู่คือว่าแบบ โคตรฮ้อนไปหาแนวกินปะ แต่กินเย็นๆฮะ คนหลายเนาะ ว่าอยู่นอกนี่ก็หลายเติบ
เพราะว่าอยู่นี่มันสิหลายมีห้านห้านไปหมด
เออ เพราะว่าบ้านเขามันหลายดิเพราะว่าทางนี้มันบ้านหลาย คนก็หลาย ทุกอย่างหาพันกีบเพราะว่าไปบ่ไปซื้อ
ไปบ่เย็นๆนะก่อน
พาทุกคนเลาะเบิ่งเนาะอยู่เทิงเนาะ มีขายทุกสิ่งทุกอย่าง แน่ โอ้ฝากคนยัง
ตอนนี้ก็ไม่เหือเนาะตอนนี้เนาะ
เกลือออกเกลือแตกเกลือแตก ขนาดบ่ฮ้อนได้เนาะ
ให้มันหาลงมาไหม
เออหาเจ้าเนี่ยเนาะ เอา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 
ว่าลายดี
เด้หาผู้สาว เด้ ซื้อยัง
จังหวะนะ
ผมมาซื้อซอยผู้สาวนะทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ห้างผู้สาวแล้ว
ขอบใจเด้อ
ค่ะก่อนมื้อหน้ามึงรุ่นใหม่เด้อ ไม่ค่ะโสดวะ ฮะ โสดอีหลีวะ
ทางนี้ก็โสดเด้อ
แจกเฟซให้แหน่ติแจกเฟซให้แหน่ติฮะ นะ บ่แล้วเอาอันนั้นมา เดี๋ยวแอดไป ฮะ โทรศัพท์สาแน่ เอาเอาโทรศัพท์หมู่ก่อนค่อย โซลีตี จีบได้ปะ ได้เข้ามาได้ทุกคน
วางไว้
นะขอเบิร์ดนะ ขอเฟซเบิร์ด แน่เห็นอีกแล้ว เป็นคนอยู่ไสเนี่ยอยู่นี่ปะ ต้องเอาก่อนจะได้มูเอาผู้เดียวซาแอนโอเคขอบใจเด้อ
เฮ้ยอะไรแอดไปนะ ใครอยากแซงก็ขอ๊
เอ กระยะแหละแซ่คอยก็ได้สาเจ้า ว้ากี่คุยเกินจ้ะ
ก็จะให้ถ่ายลงที่ยัง
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ
ไปไปแล้วไปหน้า
เห็นเห็นเห็นกันเลยนะ
มีอะไรเข้ามา
เห็นกันเลย ฮะ โอ้รถได้เนาะ ตลอด เห็นสูงอ่ะ
ไปหาบอลบอลอยู่ไหนแล้วมันมันห่อนอะไรกัน
ไปไปอยู่ไหนบ่
ตามนักเรียนเลยอย่างนี้นะที่สาระ
วันนั้นเห็นตีเปิด
เห็นหรอ
เห็นตีเปิด
ตามนักเรียนเลย
เห็นตีเปิด เปิดใครนะวะเอก
ฮะ
ใครนะ
ไปหอดไปหอดพูดก่อนยังไงเลย
โอ้เด้หอดแล้วบ่หอด โอดหอนเลย
โอ้บ่ตกว่าอากาศ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดึกให้เบิ่ง ได้เลย
มันนั่นได้เลยบ่
เออ
โอ้ยเอาเลยละสัตว์
ลูกสาวพันกีบ
ลองไว้
โอ้ยมันก็โต๊ะกันแหละตอนนี้มันที่นี่ยัง
ได้ปะวะ
ถือถือกัน
อ่ามึงเอ้ย เฮ้ย
ลอกก่อนมาละ
ลองก็ได้เจ้าเลย
เฮ้ยจะเกาะเกาะเลยอยู่จะเกาะ
เอาตั้งตั้งตั้งมากสิ
เอ้ย
เอา
เฮ้ยอยู่รวมๆได้รวมๆได้หนึ่ง
ตั้งมาเถอะที่ตลาดมันอยู่ทางหน้า
อ๋อตัวไหนดิเอาอันนี้
จะได้ก็ได้มันตกสาม
โอ้เอาไหมเอาไหมมันอยู่อยู่บ้านนึง
อะไรไป
มันจะมานักแต่ตอนนี้ นักมันนะ
อ๋อ
เอาสี่สิบอันนี้
ว่างเนาะโอ้ยตั้งมา
มันจะได้จะบ่ว่าเว้ยบ่ได้นะ
เอาลองลองไว้
โอ้จะดึงก่อน
บอกให้เราลองก่อนแต่ว่ามันคือตกไว้เอามั่งไหม
ดึกแห้งสุดแห้งเจ้านะ
บ่ ลองดึกบ่เฮาดึกบ่ได้ดอก
เออ
ดึกแห้ง
เฮ็ดไหนจังไดวะ
เอาไว้ก็ลองจับก่อนไหมจะพาไหม
มันเข้าคือกัน เออ
มันบ่ถึงตั้งกลางไปถึงไม่นะคนนึง
ไว้เอาแสนหนึ่งไว้เอาแสนหนึ่งไว้
ตัวตั้งกลางเดิมที่ลงเบิร์ด
โอ้แต่ลุกขึ้นเนาะครับบ่ได้เนาะ
อ๋อมันไหนเด้อ
เรื่องกับเพราะว่ามันตั้ง
มันไหนแสนหนึ่งเด้อ
เออมันลงมาหนาแต่ก็เจ้าเห็นทาง
มันสิไต่แท้บ่เนาะทุกคนเนาะ
ซื้อตั้งกลางเอา
รถแห้งแล้วไว้โตใหญ่
มือจับมือ โอ้ยเกือบได้แล้ว เอาหกสิบพันนี่นะหกสิบพันเลย
เสียสี่สิบพันเนาะ อยากปานนั่นเพิ่นบอกว่า
อยากลีเว้ยมันบ่ตกมันบ่แม่น
ตา แล้วนี่ก็ลินเนาะเมืองนี้